ไม่เป็นไรได้ห่อมันก็ดี
ปิดมันดิปิดมันดิปิดมันดิ
ปิดมันดิปิดมันดิ
มีดปิดมันมีดปิดมันมี
ปิดมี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 ด เออแล้วห่อมาแล้วมันเกิดมันเกิดมันเกิดคามือระวัง รอตำรวจ
อะไรนะ
เทล่าดำใครวะน่ะ
รวมอ่ะ ทางนั้นอ่ะ
อันนี้ใครวะเนี่ย ใครวะ
เองอัวเองอัวเองอัวเอง
มึงยิงล้อตำรวจดิมีปืนก็ยิงไปเลย ยิงไป ไปออกไปออกไปเออ
ใครซ่อมเสร็จแล้วออกไปเลยนะขับออกไปเลย
ใช่ใช่
ถ้าตำรวจไม่ตามมึงขับออกไปเลยถ้าตำรวจไม่ตามมึงขับออกไปเลย
ลุงลุง
ไล่อยู่โพรวม
ไปเล่อยู่โพรวมเหรอ
โอเครีบมาไปรี
กระทำบ้านได้
ขอเข้าบ้านนะเติมน้ำมันหน่อย
เออช่องเข้ามา
เธอเธอคุมบ้านนะมีฮาคิใช่ไหมถ้ารู้ไม่ดีกดฮาคิก็ได้นะเธอเวลาดูมีอยู่เห็นปะเราเราใช้ได้อยู่ กูไปขอเติมกระสุนก่อนกระสุนกูจะหมด
ต้องงบไอ้กีนะเดี๋ยวเที่ยงคืนจะรีแล้วไอ้สี่
เออเออใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวรอฉุกเฉินก่อน
พี่เต๋พี่เต๋ว่าอะไรนะเสียงพี่โคตรเบาเลย
เต๋ยพูดดังๆหน่อยเต๋ย
กูยิงกูยิงตำรวจ
นี่อยู่ร้านร้านเสื้อผ้าดีๆนะ เยอะตำรวจอยู่ร้านเสื้อผ้าเยอะ
เออสี่แปดเออสี่แปดแต่เคสผมที่หลัง
โอเคโอเค
ไปรีเข้าบ้านมาไปรี
ไหวไหวชิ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 ว
เบอร์ห้าเจ็ดอ่ะ
เฮ้ยได้ตำรวจคันเดียวไปรีเดี๋ยวช่วยให้
ไอ้ตำรวจกำลังตามแมรี่มาอีกนะใครมีปืนออกมารอหน้าบ้านเลย
ออกมายิงดอยออกมายิงดอย
ซ่อมซ่อมเลย
ล้อเขียวเนี่ย
ไอ้โชคไอ้โชคอยู่ในบ้านแล้วป่ะโชค
รีบบอกนะเข้าบ้านแล้วรีบบอกนะเว้ยบอกทุกคนเลยนะเข้าบ้านแล้วรีบออก
ปกติ
หน้าบ้านมีตำรวจ
ใครจะเล่นในเมืองเล่นได้นะโล่งมากนะไม่เจอเลย
เออในเมืองโล่งนะ
เดี๋ยวไปออกบ้านนะ
ไปในเมืองก็เล่นได้เข้าในเมืองมุดอุโมงค์มุดรูเฮียอะไรมุดไปเถอะ
แบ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 รอแบแบแบรอแป๊บนึงปกติรอ
อุ้มแบบว่าให้ตำรวจมันหาไม่เจอนะเว้ยไม่ใช่อุ้มวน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 อยู่นั่นน่ะไอ้เหี้ย
ออกซ้ายบ้านนะแบ
อุ้มไปขึ้นเขาไปไกลบ้าง
ออกซ้ายแล้ววนเข้าเมืองก็ได้ถ้าเล่นในเมืองอ่ะ
บ้านใครเจอสองคันนะตำรวจ
ที่มันอุ้มเพื่อนเรา
บ้านใครเจอสองคันนะตำรวจที่เต๋อบอก
มาพี่ผมจะได้ขับไปช่วย
ผมเจอเพื่อนมัน
เพื่อนหน้าบ้านหนึ่งคันนะขึ้น
เฮ้ยเจอแอสตันมาตินสีขาวมันขับตามผมอ่ะ ลงนะ เจ เค สนสนใจถุงห่อไหมครับพี่
ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับ
มีมีใครขายไหม
มันหนีมันหนี
เอาบ้าเอาบ้าเกี่ยว
มาดิมาดิเกี่ยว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 มาสักตัวนึงเกี่ยวมาสักตัวนึงเกี่ยวมาสักตัวนึงเอาไทคานนี้ไทคานสีเทาเอาไทคานสีเทาไทคานสีเทาไทคานสีเทา
ลงรถเห็นป่ะ
เอาพี่บ๊อบ
เอาไทคานสีเทาสวยมึงชนไว้มึงชนไว้มันจะมามันจะมาเฮ้ยกลุ่มใหญ่มาเติมดิกลุ่มใหญ่ไทคานสีเทา
พี่บ๊อบซื้อกล่องซ่อมอยู่
ตรงไหนตรงไหนแล้ว
เออตรงตรงบ้านพฤษภาครับเอ้ยตรงโพรวมตรงโพรวมโพรวม
กำลังกำลังมากำลังมา
ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิ
กิจการเราไปเล่นเลย
เทสลาดำพวกมันนะเทสลาดำอ่ะ
พี่กามีสมัย
มันอุ้มมันอุ้มเพื่อนเราอยู่นี่นะพี่
นี่ใครบอสนี่ใครอ่ะ
อ่านทางไหนมา
ตำรวจอยู่ในเบลเลสนะ
ใครบ้างเนี่ยเฮ้ยทำไมรถไม่คุ้นเลยวะ
อุโมงค์ฟาเตสอะ
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่แล้ว
หรือเปล่าเล่น
พี่พี่ผ่านทางไหนมาพี่
ขึ้นมาข้างบน
เพื่อนเราอยู่ในเบลล่างนะ
แล้วมันไปไหนแล้ว
เออเพื่อนเคสเพื่อนไม่ต้องสนใจเลยมึงมึงเอาอย่างเดียวไอ้ไหนเกมไปแล้ว
อยู่ไหน
คานหลังผับมาหน้าตึกลุง
สี่ กำลังไปกำลังไป
ไอ้ไหนมันไม่คุยวอลเลยเหรอ
ไม่ไม่ได้ยินเลย
ลงไฮเวย์โรงพยาบาลลงไฮเวย์โรงพยาบาลหันหน้าไปโรงพยาบาล
น่าจะเหมืองน่าจะเข่าเหมืองไอ้ไหนอ่ะ
ถ้าไกลเกินไปกลับบ้านนี่กลับบ้านถ้าไกลเกินไปกลับบ้านกลับบ้านมากลับบ้านมาเราช่วยเพื่อนดีกว่าเพื่อนเราอุ้มอยู่อยู่กลับบ้านกลับมากลับมาเว้นแต่ว่ามันมาแหลมที่บ้านเราค่อยเอาพี่
ไม่ได้
กลับมากลับมา
สองคันนะพี่บ้านนี้
กลับมากบใหญ่กลับมา
เฮ้ยมึงเอาตัวหลุดมันด้วยนะมึงเอาตัวหลุดด้วยนะมึงต้องห่อมันเรื่อยๆนะ
ได้ได้ได้ครับลุงได้ครับ
พี่เธอเมื่อกี้ได้
แล้วได้ตัวหลุดมาไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้มัน
มันขึ้นรถหนีเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
แต่แต่หลอหนึ่งบ้านนิเวศแต่หลอหนึ่ง
โอเคโอเค
ไปช่วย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 
กบใหญ่มากบใหญ่กบใหญ่กลับบ้านมา
มันอยู่ตรงไอ้เนี้ยอะไรนะอ๋อนี่แพ็กกันอยู่ใช่ปะไทคานอ่ะ
ใช่ที่เรากลับมาเล่นบ้างเพราะเราอุ้มเยอะไงพี่เดี๋ยวตำรวจมันทิ่ม
ไม่ใครอยู่เขาเพชรปะ
อุ้มเหรอไอ้จุกอ่ะ
ตำรวจกำลังตรงไปหน้าบ้าน
ผมให้แบบชีอุ้มไปแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวโยไปเขาอิน
พอมารออยู่บนบ้านเราแบบนี่
ชิโร่เข้าบ้านชิโร่เข้าบ้านกบใหญ่กลับมาบ้านนี่กบใหญ่
สองล้อก็พูดอยู่เนี่ย
ไป
อ๋อ
เลี้ยวบ่อยๆอ่ะจีมันงงตำรวจมาหาไม่เจอหรอก
อันนี้พี่
ไปทางหน้าบ้านโคอีนะเทสลาดำไล่อยู่
โอเคกำลังไปหน้าบ้านโคอีหน้าบ้านโคอีหน้าบ้านโคอีล่อมาดิ
ผมอยู่ผมอยู่เขา
ชิโร่อยู่ไหนชิโร่
หน้าบ้านโคอี
ชิ
ซ่อมรถเทสสองอยู่บ้านโนท็อป
หาตัวหลุดมันด้วยหาตัวหลุดมันด้วย
เฮ้ยตำรวจตามไปชิโร่ประมาณสี่คันตำรวจตามไปชิโร่สี่คัน
รอรอบ้านรอบ้านรอไฟที่บ้านเลยมึง
มากูใหญ่กลับบ้าน
ห่อตำรวจก็ได้ถ้ามันเกมไวอ่ะ
มีตำรวจดักนะตรงปั๊มนะตำรวจดักตรงปั๊มนะ
บอกบอกให้ชิโร่หน่อยบอกให้ชิโร่หน่อย
ถ้ามันอยู่เฉยๆมึงเอาปืนยิงยางมาเลยตีเอ้ยยิงคนมันก็ได้
นารอนยิงก็ได้นะนารอน
แตกสามแตกสาม
เฮ้ย
บังให้อยู่บังให้อยู่
พอมาแล้วนะ
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเปิดฮาคิได้เดี๋ยวกูเปิดฮาคิเดี๋ยวกูเปิดฮาคิแม่งเลยตัด
ลงลงเปิดฮาคิได้
เดี๋ยวกูเปิดเดี๋ยวกูเปิด ให้มันเข้าไปก่อนให้มันเข้าไปก่อน
อีกยี่สิบเอ็ดนาทีนะ
วงแดงแล้วนะวงแดงแล้วนะ
เข้าไหมเข้าไหม
วงแดงแล้วนะ วงแดงแล้วนะ ตำรวจเข้าไปได้คันหนึ่งนะเอาแค่คันเดียวพอที่เหลือ
สวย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 ครับลุง
เปิดฮาคินะไปพักในบ้านได้ใช่ไหม
สวยเอ้ยทุกคนเข้าบ้านได้ทุกคนเข้าบ้านได้นะเว้ย
เคสหนึ่งนะเคสเพื่อนเราอยู่ตรงขับ
ห้าที
มาเอาตำรวจดิมาเอาตำรวจดิ
หาอะไรมึงก็ขับต่อไปแต่ถ้าใครแบบว่ารู้สึกว่า
ห่อเปไว้ห่อเปไว้
มาเข้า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 มา
ชิโร่ชิโร่
ว่า
เก็บรถแล้วให้คนเอารถแรงอะพามึงไปเก็บเบิกรถตรงอื่นดิ
ออกไปได้ออกไปเลยถ้าตำรวจไม่เห็นมึงออกไปได้ออกไปเลย มาเดี๋ยวกูเองไอ้เหี้ยเคนเนี่ยมา เดี๋ยวกูล่อให้ถ้ามันตามมึงอ่ะ
ครับลุง เอาผมตกบ้านมาตกบ้านเนาะ
เฮ้ยแต่มันเห็นเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหไอสัตว์เจริญ ไม่เป็นไรได้ห่อมันก็ดี
ปิดมันดิปิดมันดิปิดมันดิ
ปิดมันดิปิดมันดิ
มีดปิดมันมีดปิดมันมี
ปิดมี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 ด เออแล้วห่อมาแล้วมันเกิดมันเกิดมันเกิดคามือระวัง ตาย
ชอบลง
ไม่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายตีดิ ได้มาอีกสองสวย ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วไล่เตียวรถไม่มี
เวลาคุกเวลาคุกไอ้คนนั้นเวลาคุก
โอเคยิงไว้ ตีดิ เอาให้ตายนะ โอเคโอเคห่อห่อห่อเดี๋ยวห่อเดี๋ยวห่
บรรยากาศคุณลุงยังมีพร้อมไหมครับ
อยากกันหน่อยหนึ่งแปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์แล้วลุง
อยู่เอ้ย
เนี่ย
รีบออกเลยให้เพื่อนรีบออกเลยอย่าอย่าถ่วงช้า
เดี๋ยวบอกครับลุง เฮ้ยรีบออกนะรีบออกนะคิดจะหมดแล้วนะ
พฤษภาแล้วอยู่น้ำมันพฤษภาโดน
กำลังไป
ช่วยโดนหน้าบ้านพฤษภามันอีกแล้ว
ไล่นะเพื่อนกำลังไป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 
ช่วยช่วยด้วย
กรุ๊ปใหญ่มากรุ๊ปใหญ่มากรุ๊ปใหญ่มา
เอ้ยมีใครช่วยผมเปล่ารถผมจะพัง
มันไล่ไปเพื่อนไป
เพื่อนพฤษภาจะพังแล้วด่วนเลยด่วนเลย
ไอ้บ้านไอ้บ้านเพื่อนเธอเคสผมมีเพื่อนมัน
ไล่ล้วงโพล้วงโพล้วงโพล้วง
ดูแล้วใจเย็น
ไปกำลังไป
เทล่าสีขาวคันนั้นชนให้หน่อยเทล่าสีขาวข้างหลังไม่ใช่คันนี้
คันไหนวะ